สวัสดีค่ะ ชารอนโรสมาสเตอร์เพชราสารคนค่ะ ขอ ขอแทนตัวเองว่าพี่เพชรนะคะ อดีตพี่เพชรเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ ผลิตหมอนผ้าห่มผ้านวมค่ะ ก็ส่งขายตามห้างต่างๆทั่วประเทศนะคะ ซึ่งทำธุรกิจนี้มาได้ สามสิบ กว่าปีค่ะ มียอดขายต่อเดือนก็ เจ็ดแปด หลักนะคะ พี่เพชรเนี่ยไม่เคยรู้จัก ธุรกิจเครือข่ายขายตรง หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับขายตรงเครือข่ายพวกนี้เลยนะคะ พี่เพชรเป็นคนพูดน้อยนะคะพูดน้อยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็พูดไม่เก่งนะ ก็ส่วนมากก็จะอยู่แต่ในโรงงานนะคะทำงานอยู่กับโรงงานก็ทำกับคนงานพนักงานพวกนี้เนาะชีวิตก็ผูกพันกับโรงงานค่ะ วันๆก็อยู่ในนั้นไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้พบปะลูกค้านะคะ พี่เพชรมารู้จักกับอะโทมี่จากการแนะนำของเพื่อนค่ะสมัยเรียนมัธยมด้วยกันนะเพื่อนเขาส่งเครื่องสำอางมาให้ทดลองใช้ ปกติเนี่ยพี่เพชรก็ใช้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์อยู่ ดังนั้นก็จึงไม่สนใจเครื่องสำอางอะโทมี่เพราะว่าเราไม่รู้จักนะจึงไม่ได้ใช้เลยนะคะก็ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนเขาก็โทรมาตามนะโทรมาตามแล้วก็บอกว่าเธอได้ทดลองใช้หรือยัง แล้วก็พร้อมกับให้คำแนะนำหลายๆอย่าง บอกว่าไอ้ของที่เธอเคยใช้นะเธอวางไว้ก่อนได้ไหม ให้หันมาใช้อะโทมี่ก่อนนะคะพี่เพชรก็เลยลองใช้ดูค่ะ ปรากฏว่านะใช้ไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เพราะมีคนมาทักว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เธอสวยขึ้นนะสวยขึ้นเยอะเลยนะไปทำอะไรมาเนี่ยดูผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเนาะมีออร่านะทำให้เรารู้เลยเฮ้ยฉันเพิ่งเปลี่ยนเครื่องสำอางอ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนมันต้องเป็นอะโทมี่นะ ก็เลยเปิดใจใช้สินค้าตัวอื่นอีกหลายตัวนะคะเพราะว่าเราประทับใจแล้ว และ พอใช้ไปใช้มามันก็เกิดรายได้ เพื่อนก็แนะนำอีกอะเธอก็ทำเป็นธุรกิจอีกสิ อีกทางหนึ่งเนาะ ถ้าหากว่ามีรายได้อีกทางมันก็จะดีกว่าไหม ทีนี้ เพื่อนเขาก็เลยพาสปอนเซอร์มานะคะ พาสปอนเซอร์มาแนะนำบอกเล่าเรื่องราวของอะโทมี่ให้ฟัง พร้อมกับพูดพร้อมกับพูดแผนรายได้นะแผนการตลาดให้ฟังนะแล้วก็ยังบอกว่าอะโทมี่นี่เป็น passive income นะ จะมีรายได้เป็นแบบ passive และซึ่งสามารถจะส่งต่อได้ถึงสามรุ่น ก็พี่เพชรก็เลยมีความรู้สึกสนใจนะก็อยากรู้เนาะมันมีจริงหรือไม่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรนะจนกระทั่งเพื่อนนะคะเพื่อนพาชวนไปเที่ยวเกาหลี ซึ่งในตอนนั้นที่ไปอ่ะพี่เพชรโชคดีนะคะที่ได้ไป งานร่วมงาน Success นะที่เกาหลีค่ะตอนที่ท่านลีดาวูขึ้นรับ ตำแหน่ง Imperial พร้อมกับรับเงินสดสามสิบล้านบาท ซึ่งมันเป็นจุดประกายเลยค่ะให้พี่เพชรหันมาสนใจในธุรกิจอะโทมี่แล้วก็คิดว่า เฮ้ยเรากลับจากเกาหลีนะเดี๋ยวจะมาศึกษา รายละเอียดของธุรกิจนะคะแต่พอกลับมาโรงงาน คิดดูว่าอะไรเกิดขึ้นคะ งานโรงงานก็เยอะเหมือนเดิมค่ะนะคะก็ทำให้คือมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบนะ เราก็เลยไม่ได้สนใจอะโทมี่อีกเพราะต้องหันกลับไปโฟกัสกับงานของโรงงานซึ่งเขาเป็นรายได้หลักของเรานะคะ ทีนี้ พอพอมาโฟกัสตรงนั้นแล้วก็พอดีพี่เพชรมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพค่ะพี่เพชรเป็นโรครูมาตอยด์ซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าคุณเนี่ยโรคนี้มันรักษาไม่หายนะและคุณจะต้อง กินยาตลอดชีวิต นะกินยาตลอดชีวิตทีนี้แต่พี่เพชรโชคดีรู้ไหมในการที่เป็นโรครูมาตอยด์ก็คือพี่เพชรมาเจออะไร พี่เจษมาเจอพี่เพชรมาเจอเฮโมฮิมซึ่งสปอนเซอร์น่ะแนะนำให้ทานพร้อมกับโอเมก้าสามซึ่งจะช่วยลดการอักเสบนะและพร้อมกับทานแคลเซียมด้วยนะทานแรกก็พอทำไปทำมาค่ะมันเกิดรายได้จากการที่เรา กินและใช้สินค้านะ ก็มีรายได้ แต่สปอนเซอร์เขาไม่ละความพยายามนะคะวนเวียนมาค่ะมาหาทุกเดือนเลยค่ะเพื่ออะไรเพื่อจะบอกให้เราว่าเฮ้ยทำธุรกิจสิให้มาทำธุรกิจสิอ่ะก็เลยพี่ก็เลยเปิดหันมาเปิดใจเนาะว่าจะทำเป็นอีกธุรกิจหนึ่ง ซึ่งเราจะมีรายได้อีกทางมันก็มันก็โอเคนะอ่านะคะทีนี้พี่เพชรก็เริ่มสนใจที่จะทำธุรกิจแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ว่างานผ้าห่มผ้านวมพวกนี้นะคะ ทางเมืองจีนเข้ามาแล้วค่ะ ยอดขายลดลงเพราะว่าทางเมืองจีนเขาขยายตลาด เขาก็ส่งผ้านวมผ้าปูเนี่ยไอ้ผ้านวมเนี่ยค่ะเข้ามาขายในประเทศไทย ซึ่งอย่างที่เรารู้กัน ราคาจีนถูกกับเรามากเลยนะ พี่เพชรจึงเอาตายละบางรายบางรายการนะคะ ถูกกว่าราคาทุนที่พี่เพชรทำอีก ทำให้พี่เพชรคิดแล้วตายแล้วอนาคตฉันจะเป็นยังไงโรงงานฉันเป็นจะเป็นยังไงนะจึงเริ่มคิดหารายได้ทางอื่น และก็สิ่งที่พี่เพชรก็คิดก็คืออะโทมี่แน่นอนค่ะ ทีนี้แต่ก็ยังไม่ทันจะทำอะโทมี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ ก็มาเจอวิกฤตอะไรคะ วิกฤตโควิดค่ะแน่นอนค่ะวิกฤตโควิดคือจากการที่โดนสินค้าประเทศจีนโจมตีนะหนึ่งดอกแล้วยังไม่พอนะคะ ก็ยังมาเจอโควิดอีก คำสั่งซื้อจากทางห้างนะถูกยกเลิกหมดเลยค่ะนะและก็สินค้าที่เราผลิตเตรียมไว้ล่ะค่ะ แน่นอนค่ะถูกระงับนะคะยอดขายตกฮวบฮาบเลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปเลย นะแล้วก็ค่าสินค้าเนาะที่เราส่งไปแล้วยังไม่ทันได้เก็บนะเออก็ถูกเลื่อนจ่าย ลูกค้าบางรายนะคะก็บอกว่า ค่าสินค้าที่ค้างอยู่นะเดี๋ยวยังไม่มีกำหนดจ่าย เอาไงล่ะคะเนี่ย เงินเดือนพนักงานเนาะค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราก็ต้องจ่ายนะคะแล้วจะทำยังไงมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้เลยนะคะ เงินสำรองนะถูกเอามาใช้จนหมด ทำให้ขาดทุนในช่วงโควิดนะถึงเดือนละห้าแสนบาท นะคะ แต่ ก็ยังอดทนนะยังอดทนทำอยู่นั่นแหละยังทำอดทนทำโรงงานอยู่เพราะเป็นคนชอบทำงานแต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นนะแต่มันก็ไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะยิ่งทำก็ยิ่งขาดทุนนะยิ่งทำยิ่งขาดทุนในช่วงโควิดเนี่ยคือรายได้โรงงานไม่มีเลยค่ะ แต่ พี่เพชรมีรายได้ จากไหนคะ อะโทมี่แน่นอนค่ะมาช่วยชีวิตเลยค่ะมาช่วยจุนเจือมาช่วยจุนเจือชีวิตพี่เพชรเลยค่ะทำให้ความคิดของพี่เพชรเปลี่ยนนะคะว่าเฮ้ยตอนนี้รายได้จากโรงงานไม่มีแต่เรามีรายได้จากอะโทมี่ เฮ้ยก็ไม่คิดนะมาทบทวนดูว่า ทำไมเราไม่ทำอะโทมี่ อืมทำไมเราไม่ทำอะโทมี่อ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะทนขาดทุนเดือนละห้าแสนมาถึงสองปี คิดเอาเองแล้วกันว่าหมดไปเท่าไหร่ คิดดูเองทำไมเราตัดสินใจช้าจังเลยไม่เข้าใจ พอพี่เพชรก็เลยตัดสินใจ ปิดโรงงานค่ะ ปิดโรงงานเพื่ออะไรเพื่อหยุดการขาดทุนของเรา นะหนึ่งแล้วก็หันมาตั้งใจทำอะโทมี่ค่ะ ทำทุกวันนะตั้งใจมุ่งมั่นมากค่ะและพี่เพชรสามารถทำตำแหน่ง Diamond Master ได้ในช่วงโควิดค่ะ ไม่ได้พอแค่นั้นนะคะเราจะหยุดไม่ได้ค่ะเพราะเรามีเป้าหมายในรายได้พี่เพชรก็มุ่งมั่นทำไปนะคะทำไป ตลอดเวลาเนี่ยและทำให้พี่เพชรเนี่ยมีเป้าหมายในรายได้จึงได้เป็น Auto Sales Master หลังจากเป็น Auto Auto Sales Master นะเราไม่ได้หยุดนะคะเราต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วล่ะเรามุ่งมั่นและก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะทำทุกวันนะทำงานทุกวันค่ะใครไม่ทำไม่ได้นะคะ ต้องทำทุกวันทำและหลังจากนั้นมา พี่เพชรในเวลาหกเดือนค่ะ หลังจากรับ Auto Sales พี่เพชรก็สามารถ พิชิตตำแหน่ง Sharon Rose Master ได้ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะนี่คือรายได้จากอะโทมี่นะคะถ้าหากใครยังไม่ตัดสินใจลองคิดดูนะคะพี่เพชรทำอะโทมี่ด้วยความรักนะคะด้วยความมั่นใจในสินค้าว่าสินค้าเราดีจริงๆนะ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะ ทุกคนสามารถสำเร็จได้ถ้าหากคุณตัดสินใจที่จะสำเร็จแต่เมื่อตัดสินใจสำเร็จแล้วคุณจะต้องลงมือทำด้วยนะคะทำให้จริงจังทำให้มุ่งมั่นนะคะ อะโทมี่ต้องการคนจริงค่ะ คนถ้าเราทำจริงก็ได้จริงๆค่ะนะถ้าคุณคิดว่าคุณมาทำเล่นๆนะคะ ไม่ต้องมานะคะ ไปหาที่ชอบที่ชอบดีกว่าอ่านะคะ อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้เพียงคนเดียวนะคะ อะโทมี่มีระบบที่จะทำให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกันไปเป็นทีมนะพี่เพชรจะปรึกษาสปอนเซอร์อยู่เสมอสปอนเซอร์เขาก็จะแนะนำซึ่งมันก็พี่เพชรจะไม่ทวงไม่ถามแล้วก็ทำตามสปอนเซอร์อย่างเดียวนะสปอนเซอร์บอกอะไรมาเราก็ทำตามจึงทำให้เราสำเร็จในวันนี้ได้นะคะสปอนเซอร์จะบอกอยู่เสมอค่ะว่าเครื่องมือแห่งความสำเร็จของออโทมี่คือสินค้าและระบบนะซึ่งท่านประธานปาคันกิวนะคะได้เตรียมไว้ให้พวกเราหมดแล้วค่ะนะสินค้าคุณภาพดี ราคาจับต้องได้ absolute quality absolute price นะและอีกอย่างคือระบบแห่งความสำเร็จซึ่งมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์อย่างเช่นวันนี้ค่ะ One Day Seminar คือแบบวันนี้ซึ่งจะเป็นงานที่เปิดใจคนใหม่ให้ได้มารู้จักกับอะโทมี่แล้วก็คุณก็พิจารณาตัดสินใจค่ะว่าคุณจะทำหรือไม่ทำบริษัทธุรกิจดีๆอย่างนี้นะคะซึ่งแบบนี้ค่ะบริษัทจะจัดไว้ให้เราอยู่ทุกอาทิตย์ที่นี่นะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและอีกอย่างหนึ่งอีกงานหนึ่งนะคืองาน Success Academy นะคะซึ่งบริษัทจะจัดให้นะคะเดือนละครั้งไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะเป็นงานที่เราจะไปแสดงความยินดีกับผู้ที่เขาสำเร็จค่ะจะไปฟังนะคนเขาสำเร็จเขาทำยังไงเขาถึงสำเร็จนะเขาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เราฟังนะฟังไว้นะเขาทำอย่างไรถึงจะสำเร็จนะและนอกจากนี้ก็ยังมี Education Center นะคือศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศที่มีอยู่นะเป็นสิ่งที่เราสมาชิกทุกท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ค่ะไปใช้ระบบให้เป็นประโยชน์นะให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดนะใครพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นแบบพี่เพชรนะคะพูดเก่งไม่เป็นนะแต่มาฝึกเอาค่ะนะคะเพียงแต่คุณกล้านะกล้าที่จะคิดสำเร็จคุณต้องตัดใจต้องตัดสินใจให้แน่วแน่เลยนะคะว่าอะโทมี่คือธุรกิจที่จะทำให้คุณสำเร็จแน่นอนนะคะแน่นอนแล้วค่ะให้คุณพาทีมงานนะชวนคนเข้าระบบให้ได้มากที่สุดให้มาเรียนรู้มาศึกษาระบบให้เข้าใจให้ถูกต้องนะคะว่าระบบแห่งความสำเร็จของอะโทมี่เนี่ยเป็นอย่างไรนะทำอย่างไรถึงจะสำเร็จทุกคนสามารถสำเร็จได้ค่ะในอะโทมี่ไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อแม้ใดๆนะ ใครๆก็สามารถสำเร็จได้โดยไม่จำกัดเพศ วัย อายุการศึกษา หล่อสวยหล่อไม่หล่อหรือประสบการณ์มากน้อยอย่างไง ก็สามารถสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ถ้าหากคุณตัดสินใจมุ่งมั่นนะคะ ลงมือทำอย่างจริงจัง เรียนรู้และทำตามระบบคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ No meeting no success และทัศนคติที่ดี จะนำพาคุณและทีมงานไปสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วพบกันที่จุดสูงสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ